สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมสิพามาไต่กะปูครับ จับปูอยู่ทุ่งนาครับ ติดตามชมกันเด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวก็พ้อแล้วล่ะตัวหนึ่ง ตัวแรก นี่ครับ
นี่ตัวหนึ่ง
เห็นบ่
ตัวบักใหญ่
นี่ครับ ผมจับก่อน
สีเดียวกันเลยเด้ออ้วน ตัวบ่กล้าจับ
นี่ครับพี่น้อง ตัวแรก ตัวแม่ครับ ตัวแม่ สวยเลย มาแล้วหนึ่ง ไป โอ้ นี่
อุ้ย ตัวแม่
ตัวนี้ตัวผู้ น่าจะตัวผู้ละ กล้ามบักใหญ่
ไปยังบ่ทันใส่
อ้าว
ปิดไว้ก่อน ห้องก็ดู
ครับ
พาพี่รอก่อน
สองตัวแล้วครับ ลมก็เย็นๆ ติดตามชมต่อไปครับ ว่าสิมีอีกบ่ ผมว่ามันสิหลายอยู่ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกเช้า ครับ อยู่บวกนี่หลายโตแฮงครับ นี่ แต่ว่าหันตัวน้อย นี่ตัวนี้ เออ นี่ นี่
เอาของมาคุบ อุ้ย หลายขนาด
ไวแฮง
ใส่อันเกิบพ่อมา ข่อยใส่ลง ใส่ละ เจ้าบ่ได้หรอก มันขาดเพิ่น อุ้ย แบบหลายขนาด โอ้โห อย่าฟ้าวไปอีหนู
ใช่ล่ะ ไปใส่
อุ่นๆ นั่น นั่น มองไฟข่อยนั่น เออ
เออ หลีดีคักเด้ครับ ตัวนี้ก็
นั่นมัน
ตัวแม่
ทางสายยางน่ะเห็นอยู่บ่ มันแล่นไปทางสายยาง พูนพูนพูนแล้วพูน
โอ้ย
จับมันแล้วบ่
จักบ่เห็น อันนี้ก็บ่งบอกได้ครับว่ามันอุดมสมบูรณ์แฮงครับ บ้านผมก็อยู่ทุ่งนา ผมพ่อใหญ่กับพ่อเพิ่นก็บ่ใส่สารเคมีจักเทื่อเด้อครับ ไป
มันคลอดลูก
โอ้
เห็นบ่
มันเสื่องกัน
โอ้ น่ากลัว
อ้าว โอ้ ขออนุญาตขัดความสุข
มาต่อกันอยู่ในถัง
ไป
เอาเลย เลยปล่อยกันจะหมอ
บาปซะเนาะ
บาปซะเนาะ สร้างไม่เห็นมึงซะเนาะ
ไป
อุ๊ย รู้สึกผิด นึกว่าแต่มันไข่
มันสิไข่
มันตัวน้อย
ครับ มีอยู่ครับ นี่ครับ ตัวน้อย แต่ว่าผมก็สิเก็บเอาตัวรุ่นพอดี ไปหารุ่นใหญ่ครับ รุ่นน้อยก็เอาไว้ให้ใหญ่ซะ เออ นี่ครับ ยืนถ่ายอยู่หั่นนะลูก นี่
โอ้ย
เดี๋ยวถ่ากล้องโฟกัสก่อน ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ อึ๊บ อันนี้ก็ตัวเมียคือกันกับตัวแม่ ฮวกก็หลายอยู่เด้ครับ แล่นเลาะอยู่นี่ อ่ะ เอาใส่ โอ้ อยู่นี่ขึ้นเลย
ระวังเด้อ เกิบ จับเกิบมานำนะอ้าย
นี่ครับ แป๊บเดียว
เอาเกิบมาพี่ เอาเกิบพ่อแบงค์มานำ เอาใส่ถังไว้
มาหยังย่างไปฝุ่นอยู่
เอาใส่เกิบสมองเปียก
ปูบ่ นี่ครับ เดี๋ยวอยู่นี่แหละลูก นี่มาเอากะปู อึ๊บ
หวยอยู่ข้างหวยนะมันอีปูว่าซั่น
อึ๊บ
จับ จับ
เออ นี่ ตัวนี้ก็ตัวเมียอีกครับ เอาไปปล่อย นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ น่าจะตัวเมียคือกัน อีหลี
ยกถังให้มันดีนะ ยกมาดู ทางผู้ใดเป็น
หมด
ทางกล้วยเป็น
มันมักลี้อยู่นำกอหญ้าฮิมฝั่ง
ลมเย็นดี
น้องภูมิมารองเท้ามาให้พ่อนำ นี่เด้ครับตัวหนึ่ง นี่
ตกลงไปนะ โดดลงไป เขียดน้อยห้อง
ตัวแม่อีกแล้ว โอ้ บ่แม่น ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้ เอาถังมาเฮ้ย
นะคะ สิว่าเป็นอิหยัง
นี่ตัวผู้ ตัวผู้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เบิ่งแมงอันนั้นพุ้น แมงป่องน้อยเฮ้ย
อยู่บ้าน อยู่นี่เอิ้นแมงสีเสียด
จัก สีเสียดนั่นแหละ เออ แมงงอดน้อย
นี่เด้ตัวหนึ่ง เฮ้ย นี่เด้ตัวหนึ่ง
ใหญ่ปะ อ้ายเอ้ย สิตก
หลบครับ หลบอยู่นี่ ตัวแม่ ตัวแม่ อะ
จับเอาแม่อ้าย
ตัวนี้ก็รุ่นกลางๆ ครับ กำลังเป็นวัยรุ่น บ่ทันตัวใหญ่แฮง พู้นครับ อีกตัวหนึ่ง เห็นแล้ว หลบ ตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บ ไปไสล่ะ
ไปแน่ พาไปบุญน้ำเทิงบุญ
ตัวผู้ ตัวผู้
ปกติมันโดกอยู่นะ มันบ่ได้มี
ต้องหาเบิ่งอีก
มาดำนาแล้วนะ ขุดเอา
มันขึ้นไปอยู่ตะกร้าหมดบ่ อยู่ตะกร้ามีแต่ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวอยู่พุ่นน่ะ
ตัวน้อย
กินข้าวกินน้ำคือหอยน่ะ
อันนี้ก็นำดีขนาดเด้อครับนี่ <laughs> เดิกปานใดก็ยังมานำ ไป
มาผู้เดียวก็มา เออ ไปทางนู้นปะ
นี่
มาไปเด้อ
ไวแฮงเลยครับ
ไป
โอ้ย เอานี่ เก็บ
เอ้ย มันสิย่างอ้อมไปเลยเด้อ
อ้าว พ้อเจ้าที่แล้วครับ งูเหลือมเหลาบ้านผมเอิ้น เฮ้ย เบิ่งติล่ะ
งูหยัง
จักงู งูเหลือมเหลา งูกินปลา
นั่นน่ะตัวน้อยๆ อยู่หั่น มันใส่แก๊งเดียวกันวะ
นี่เด้อีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่ามันสีกลมกลืนหมดเลยครับ
มันตก
ตัวผู้
ฮะ มันตกงูออกย่านกัน
แป๊บเดียว
ย่างอ้อมเทิงอยู่ไปอ้ายเด้อ
ได้ละ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวใหญ่ครับ
อุ้ย อีหลีตัวละ
มาทางแม่ที่ล่ะ
ปึ๊บ
นี่ทางมันดีย่างจ้าเกิดประหารสิขาด
อีหลีครับ ตัวผู้อีหลี
ตัวผู้
เพราะว่ากล้ามมันใหญ่
แต่ว่ากล้ามมันใหญ่
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน มีบ่แถวนี้ นี่เด้ นี่ครับ
อีกอันหนึ่ง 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 อีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็ตัวผู้
บักแข็ง
มีปูอยู่บ่
หา หามเอ้ย
นี่ครับ อยู่นี่มีแต่ตัวผู้ครับ
อุ้ย ปูนี่นะ
นี่ตัวแม่อะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวแม่ครับตัวนี้ ครับ
ใช่
เพื่อกันยืนอยู่บักดนบ่เห็น โอ้ย
เพิ่งแนมมา แนมอยู่แต่หากบ่ได้แนมค่ะ
ตัวแม่ นี่ ตัวแม่ ไข่พร้อมประจักษ์นี่
ห้องนี้มันยังตัวยังนี่ลอง
ตัวนี้แฟนเห็นครับ ตัวแรกตั้งแต่จุดสิกลับแล้ว
ตัวแรกอยู่ห้องแรกกันดิ ตัวใหญ่กว่าหมู่ ตัวผู้แรก
ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ เอ้า ให้เดา
ตัวแม่
ตัวแม่อีหลีครับ
เนี่ย
แมงกองแขน พี่น้อง
เหยียบน้ำไปลงไป
นี่ดิ เหยียบ เหยียบ
หาว่า
เห็นแมงดาครับ แมงดานา จับแนวใดล่ะ สวิงก็บ่ได้เอามา
ปู
จับแนวใดล่ะ
คุบเอาล่ะ มันบ่กัดดอก
ไปแล้ว เบิ่งเด้อ
คุบเลย คุบ คุบ มันบ่กัดดอก กำเอา
อุ้ย จะมันสิบ่กัดเนาะ
กำแล้วเดี๋ยว เนี่ย ถืกใจไหมเฮาเนาะ
นี่ครับ แมงดา
เนาะ สิว่า
เดี๋ยว ครับผม ผลงานได้หลายเติบอยู่ครับ แป๊บเดียว บ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ให้แมงดามานำเนาะตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวใหญ่ๆ มันผมก็สิเก็บไปลองเพาะพันธุ์เบิ่ง เห็นเขาว่ามันสมได้ <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าตัวน้อยก็ให้ยายเป็นขั่วกินกับตำบักหุ่งครับ ทอดกินกับตำบักหุ่ง เพิ่นมัก คลิปนี้ก็คือสิจบส่ำนี้แหละครับ สิกลับบ้านแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ บ่ฮู้ว่าสิพาไปเฮ็ดหยังก็ถ้าติดตามชมเด้อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ